น <laughs> มานะเฮ้ย เออเลย เออ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและ คือแหลมแทนเล็บ บัง ยูโจ กอไก่ กอไก่ ขอไข่ หนึ่ง และสองและสามและสี่ และเก้าและ10หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและ10ชื่ออะไรคะ เด็กหญิงอะไรคะ เกิดอะไรเกิดเด็กหญิงอะไรคะ เด็กหญิง ปะวะ ปะวะริสาพงอ่อน ชื่อเล่นชื่อน้องพีนยอ คนเรียกว่าปีลี คนเรียกว่ามินตรา แม่เรียกว่าแป๊วแววแวว เอาว้าวว้ากระโดดดึงดึงกระโดดตึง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  เซเซมีเซ เซละเซ เดินเซเดินเซ ยิ้มนะคะ คนสวยนะคะ นี่ใจเดียวนะคะวันนี้นะคะใจเดียวช่วยๆเลยนะคะ เฮ้ย เฮ้ย สวยเลยกดอะไรอะเมื่อกี้นี่ <laughs> ขาวฟัก <laughs> ครีเอเตอร์เด้นี่ ครีเอเตอร์น้อย ใช่ไหม โอ้ย โอ้ย มันมืดลูก No.